วันนี้ก็ออกมา ขุดต้นโสมครับ ให้ลูกค้า ครับ เริ่มจะออกดอกแล้วครับพี่น้อง โสมไก่โอ๊กครับ นี่ครับดอกครับ ครับ ส่งลูกค้าเมืองกาญครับ ครับมาดูดอกโสมไก่โอ๊กครับ สวยมากครับ ที่นครพนมก็ส่วนมากก็จะมีดอกสีขาวครับ นะครับ ครับพื้นที่ทำเลก็จะเป็นอย่างนี้ครับหน้าแล้ง นี้ก็จะมาขุด ส่งลูกค้าครับ นี่ก็จะเป็นหัวโสมครับนี่ครับ หัวใหญ่มากครับ นี่ครับทำเลครับ พื้นที่ทำเล อยู่ตามทุ่งนาที่มีหิน ปนทรายครับ หินปนทรายครับ นี่ครับ หัวโสมที่ขุดได้ครับครับ หัวใหญ่มากเลยครับ ก็เป็นสมุนไพรอีกตัวครับ ต้นโลดทนงขาวครับครับ เยอะเลยครับอย่างนี้ ดอกสวยมากครับ นี่ครับ เป็นทุ่งเลยครับ ก็จะขุดสักต้นสองต้นไปปลูกไว้ครับ นี่ครับ ดูดอกครับ